งานขัดปรับผิว10ใบเทาเริ่มจากกระบวนการอะไรนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมมาทำเป็นตัวเคสตัวอย่างให้ดูนะครับ เส้นที่พี่น้องเห็นนะครับ ในกล้องนี้นะครับ ขั้นตอนนี้ผมจะเรียกว่าการขัด ปรับเส้นหลอดไฟนะครับ การขัดปรับเส้นหลอดไฟคืออะไรนะครับ ภาพที่เห็นนะครับคือ ผิวหลอดไฟ อันนี้หลอดไฟนะครับ หลอดไฟหลอดนีออนนะครับ มันเป็นผิวหยิกๆตรงนี้ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ ถ้าพี่น้องท่านไหนรีบผ่านไปเลยนะครับผม คลิปนี้จะอธิบายแบบละเอียดเลยนะครับผม เส้นหลอดไฟที่เห็นนี้คือเกิดจากกระบวนการการทำงานที่ พ่นสีนะครับ ที่ เราใช้ลม ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ที่ผิวแบบนี้จะเกิดขึ้นมานะครับ ทีนี้นะครับ ลูกค้าบางกลุ่ม บางเจ้า บางท่านนะครับ ไม่ต้องการผิวธรรมชาติแบบนี้นะครับ ที่มันเกิดขึ้นจากกระบวนการงานซ่อมสีนะครับ เพราะว่าได้เห็นนะครับ ผลงานที่ช่างหนุ่มทำออกมานะครับ มีแต่ตัวผิวตึงๆนะครับ ผิวแบบเรียบเหมือนกระจก หลอดไฟส่องเข้าไปเนี่ย เห็นเป็นหลอดไฟเลยนะครับ ก็เลยนะครับ มีรถที่เข้ามาหลั่งไหลเข้ามาหาผมอย่างมากมายเลย ต้องบอกว่ามากมายเลยที่อยากได้ผิวตรงนี้นะครับ ให้มันหายไปนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ผมมีวิธีการขั้นตอนยังไง ที่จะจัดการกับผิวพวกนี้นะครับเผื่อท่านพี่น้องที่มีสายร่วมอาชีพอยู่หลายๆท่านนะครับ หลายๆท่านนะครับเผื่อจะได้มีแนวทางนะครับ ผมจะได้เอาไป ปรับปรุงแก้ไข หรืออยากจะ ทำงานแบบนี้ออกมาแล้วให้มันกลายเป็นผิวโล้นเนี่ยทำยังไง ถือว่ามาแชร์ประสบการณ์เป็นแนวทางกันนะครับ ผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับผมเราจะขัดปรับผิวพวกนี้ให้มัน เช็คหลอดไฟให้มันเป็นเส้นหลอดไฟตรงๆเสียก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องลงกระดาษทรายนะครับ ลงกระดาษทรายนะครับ ไม่ใช่ว่าจับกระดาษทรายมา แล้วก็ถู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 นะครับ ให้หน้าลื่นนะครับ อย่างนั้นนะครับผมมันก็จะเกิดเป็นเส้นยิกๆตรงนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นคลื่นใหญ่ ๆ ออกมา ผิวก็ไม่เรียบเหมือนเดิมนะครับ หรือจะใช้ฟองน้ำมาลองนะครับ แล้วก็ขัดขัดขัด ไม่ต่างอะไรกับมือนะครับ เพียงแค่ฟองน้ำมันแข็งกว่ามือเท่านั้น มันก็จะเกิดจากเม็ดเล็ก ๆ ก็จะกลายเป็นคลื่นใหญ่ ๆ แทนนะครับ เพราะฉะนั้นทางที่จะเอาผิวแบบนี้ออกได้มีแค่ อย่างเดียวนะครับผม คือแผ่นอะคริลิก ในคลิปนี้นะครับ ผมเอาแผ่นเล็ก ๆ มาเนี่ยเพื่อจะ ทำเป็นตัวอย่างแค่ตรงนี้ให้ดู แต่จริง ๆ แล้วงานนะครับ process งานเราต้องขัดรอบคันนะครับ เราต้องปรับผิวอย่างนี้นะครับ ปรับผิวหลอดไฟอย่างเงี้ยรอบคันนะครับ ไม่ใช่งานน้อยๆ ไม่ใช่งานเล็ก ๆนะครับ ต้องใช้ความอดทนพยายามและความรู้ประสบการณ์อย่างมากนะครับ ต้องบอกว่าอย่างมากๆเลยนะครับ เพื่อจะทำผิวแบบนี้ให้เป็นผิวกระจกมาได้นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ วิธีการนะครับผมทำไมนะครับ ทำไมถึงได้เห็นแบบเราชโลมน้ำแบบนี้ แบบนี้เปลืองตายเลยนะครับแบบนี้เปลืองตายเลยใช่ครับมันจำเป็นครับเพราะว่าทำไมการที่ เอาถังน้ำมาวางแล้วก็ปล่อยน้ำลงถังน้ำแล้วก็เอาน้ำใส่ผ้าชุบน้ำเนี่ยโกยขึ้นมานะครับในช่วงระยะเวลาที่เราโกยขึ้นมาหรือระยะเวลาที่เรายืนทำงานอยู่นะครับมันจะมีสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ในผ้าอยู่ในถังน้ำอยู่ในก้นถังน้ำนะครับเราจะลดเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงพวกนั้นโดยที่ ใช้น้ำใหม่ๆเท่านั้นนะครับใช้น้ำใหม่ๆเท่านั้น คือเราก็จะฉีดน้ำออกมา แล้วก็ขัด นะครับแล้วก็ล้างแล้วก็ขัดนะครับที่เห็นช่างกอล์ฟทำแบบนั้นก็มาจากแนวทางนี้เลยครับเราไม่อยากจะทำเส้นดาวตกนะครับเราไม่ให้มันเกิดเส้นดาวตกมานะครับบีบน้ำลงไปนะครับแล้วก็ขัดนะครับวางแนบๆตรงนี้ผมจะปรับเส้นตรงนี้ให้พี่น้องได้เห็นภาพกันชัดๆนะครับ ว่าหนึ่งขั้นตอนแรกนะครับผมเราจะขัดกระดาษทรายด้วยการรองแผ่นอะคริลิกเพื่ออะไรนะครับเพื่อจะปรับเส้นหลอดไฟตรงนี้ให้มันคมให้มันชัดขึ้นมานะครับก่อนที่จะไปสู่กระบวนการ ขัดละเอียดด้วยเบอร์ 2,000 อ่ะเบอร์ที่ผมขัดอยู่ตอนนี้คือเบอร์ 1,500 นะครับ เบอร์ 1,500 เสร็จแล้วนะครับเวลาเราปรับผิวด้วยเบอร์ 1,500 เสร็จแล้วนะครับเช็คหลอดไฟแล้วว่าตรงนะครับเราค่อยขยับไปที่เบอร์ 2,000 แล้วก็ไปสู่กระบวนการขัดเงานะครับการขัดตรงนี้นะครับผมใช้ความชำนาญอย่างมากนะครับเพราะว่าถ้าเรากดน้ำหนักผิดไปเพียงนิดเดียวหรือขัดไม่รู้เหลี่ยมรู้สันนะครับ สันรถนะครับบริเวณนี้นะครับผมมันก็จะแตกทะลุสีนั่นเองนะครับ เนี่ยครับเวลาเราเช็คนะครับเราสามารถเช็คกับแสงนีออนตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเรายังเห็นหลอดไฟที่มันไม่คมชัดอย่างนี้เราต้องขัดไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ก็ขัดไปนะครับ วางนะครับวางแผ่นอะคริลิกเนี่ยให้แนบนะครับวางแผ่นอะคริลิกให้แนบ แผ่นอะคริลิกนะครับจะช่วย ปรับสภาพพื้นผิวนะครับให้ตรงแบนราบเหมือนกับแผ่นอะคริลิกนะครับ มันจะไม่เปลี่ยนสภาพตามวัสดุนะครับ ไม่เปลี่ยนสภาพตามวัตถุที่เราขัดนะครับมันจะตรงในตัวของมันเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้ฟองน้ำหรือมือลูบขัดเนี่ยมันจะได้แค่หน้าลื่นนะครับมันจะได้แค่หน้าลื่นกับผิวโล้นนะครับ แต่ไม่ปรับหน้าแลกเกอร์ให้แบนราบนะครับเส้นหลอดไฟมันก็เลยไม่คมไม่ตรง นี่นะครับน้ำเนี่ยต้องฉีดชโลมเป็นระยะนะครับน้ำต้องฉีดชโลมเป็นระยะเพื่อนะครับเพื่อจะล้างเศษแลกเกอร์ที่มันไหลออกมานะครับและก็ล้างสิ่งสกปรกที่มันอาจจะปลิวมาในขั้นตอนการขัดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับที่บอกว่าเปลืองน้ำน่ะเปลืองแน่ๆนะครับ เปลืองน้ำแน่ๆถ้าเข้า process นี้นะครับ ด้วยการขัดกระดาษทรายแบบนี้ ไม่เชื่อนะครับนี่ ผมกับช่างกอล์ฟนะครับมีสายยางคนละเส้นที่ต่อกับก๊อกน้ำมาแล้ว <laughs> นะครับผมไม่ได้ทำคอนเทนต์นะครับผมขัดแบบนี้ไม่ได้ทำแค่คอนเทนต์นะครับ ช่างกอล์ฟเนี่ยลงเบอร์ 1,500 ไปแล้วแล้วตอนนี้ก็กำลังไล่เบอร์ 2,000 นะครับ ถึงขนาดต้องลง guide coat นะครับเพื่อจะเช็คเบอร์ 1,500 ให้มันหมดไป นะครับมาต่อกันตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวรอยเดิมหายเดี๋ยวอยู่ไหน โอเค เอารอยหายรอยหาย หลอดไฟหาย มาแล้วรอยเดิมนะ นี่ครับมันจะเริ่มชัดเจนขึ้นมานะครับมันจะเริ่มชัดเจนขึ้นมา การที่จะขัดตรงนี้ต้องอยู่กับความหนาของแลกเกอร์ด้วยนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยนะครับผมว่าถ้ามือใหม่จริงๆเลยผมไม่แนะนำเลยนะครับผมไม่แนะนำให้ทำลักษณะงานที่มัน จริงจังขนาดนี้นะครับ ต้องบอกนะครับผมว่างานแบบนี้งานจริงจังนะครับแล้วก็ไม่มีใครเขาทำกันด้วยนะครับที่จะมาไล่แผ่นอะคริลิก ทั้งคันแบบนี้นะครับมันมีเปอร์เซ็นต์สุ่มเสี่ยงสูงมากนะครับ เปอร์เซ็นต์สุ่มเสี่ยงพวกนี้ มันต้องรับผิดชอบด้วยนะครับการขัดแตกขัดทะลุเพียง1ชิ้นนะครับ <coughs> เราต้องซ่อมงานชิ้นนั้นนะครับค่าใช้จ่ายก็นะครับก็จะมีนะครับต่อชิ้นนะครับไม่ต่ำกว่า 2,500 บาทอันนี้คือราคาเริ่มต้นนะครับจริงๆถ้าเราซ่อมเองไม่ได้เนี่ยถ้าเกิดว่าสมมุตินะครับถ้าพี่น้องรับงานขัดมา1คันนะครับ อาจจะใน งบ 2,500 หรือ 3,000 ก็ได้อ่ะ 3,500 แล้วกัน ให้เยอะหน่อยนะครับ 3,500 แล้วนะครับ บังเอิญพี่น้องมันลงกระดาษทรายเหมือนผมอย่างเงี้ยไปดูคลิปช่างหนุ่มมารู้แล้วว่าทำอย่างนี้นะครับก็เอากระดาษทรายมาลงเลยนะครับ ยังไปไม่ถึงไหนเลยนะครับชิ้นงานนั้นแลกเกอร์ทะลุนะครับเรียบร้อยงานเข้าหยาบเลยนะครับต้องมีการพ่นสีใหม่ทำไงครับเราพ่นไม่เป็นนะครับเราแก้ไขงานซ่อมสีไม่ได้จ้างดีครับจ้างอู่ดีครับเท่าไหร่ครับโดนเข้าไป 3,500 เรียบร้อยครับ ค่าจ้างที่รับมาหายวับทีนี้งานซ่อม ก็ไม่เนียนเหมือนเดิมอีกนะครับผมเกิดเป็นปัญหาลุกลามใหญ่โตโอ้เพราะฉะนั้นนะครับ มือใหม่นะครับผมอย่าเลยนะครับไม่คุ้มเสียเลยนะครับถ้าจะรับงานแบบนี้ งานที่ผมทำนะครับที่ทำเนี่ยโปร10ใบเทาใช่ไหม10ใบเทาก็คือ 10,000 บาทในการขัดปรับผิวลักษณะแบบนี้แต่เปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงเนี่ยสูงมากนะครับ พี่น้องที่ไม่เคยทำก็จะบอกว่าโหรับงาน10ใบเทา ผมรับแค่ 1,500 หรือ 2,000 ลูกค้ายัง ต่อราคาต่อแล้วต่ออีกเลยนะครับ ใช่ครับลูกค้าอาจจะคนละกลุ่มคนละความหมายคนละความเข้าใจนะครับลูกค้ามีหลายกลุ่มนะครับก็นั่นแหละ ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับโจทย์ยากก็ต้องจ่ายสูงนะครับซึ่งทีนี้ถ้ามองมาในด้านของผมนะครับถ้า ทำงานลักษณะแบบนี้ในขั้นตอนการทำงานขนาดนี้นะครับโปร10ใบเทาเนี่ย ไม่ได้แพงเลยนะครับไม่ได้แพงเลยถ้าผมทำคนเดียวนะครับมีต่ำๆ7วันถึง10วันนะครับ7วันถึง10วันในการทำอย่างเงี้ย พี่น้องคิดดู มันต้องใช้เวลามากแค่ไหนความเสี่ยงมากแค่ไหนครับในการขัดกระดาษทรายที่จะ ปรับผิวแบบนี้ได้นะครับโดยแบบ ปรับลงเท่ากันแบบเป๊ะๆเลยนะครับแล้วก็มาขัดสีเคลือบเงาอีก 3-4 ขั้นตอนนะครับต้องใช้อุปกรณ์มากน้อยแค่ไหนต้องใช้ของ มากน้อยแค่ไหนนะครับต้องใช้ประสบการณ์มากน้อยแค่ไหนนะครับมันเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงมันสูงมากๆซึ่งราคานี้นะครับ ถ้าคนเข้าใจในการ ดูแลรถหรือต้องการโจทย์งานแบบนี้ มันน้อยมากนะครับมันน้อยมากกับผลงานที่ทำออกไปนะครับ อันนี้ถือเป็นแนวทางนะครับพี่น้อง คือผมมาทำงานเนี่ยถือว่าเป็นแนวทางนะครับที่ผมมาทำให้ดูอันนี้ผมบอกเลยนะครับผมว่าผมทำงานจริงแล้วแบบบอกหมดเปลือกเลยพี่น้องจะทำตามไม่ทำตามอันนี้สุดแท้แล้วแต่ท่านนะครับถือว่าผมมาแชร์ประสบการณ์เพื่อเป็นแนวทางนะครับบางคนอาจจะไม่รู้นะครับผมวิธีการทำงานกระบวนการก่อนที่สีมันจะเงาเนี่ย มันทำยังไงบ้างผมมาทำให้เห็นนะครับผมมาทำให้เห็นว่ามันทำแบบนี้นะครับในการปรับผิวนะครับขั้นตอนแรกผมจะเรียกว่าการปรับ หลอดไฟนะครับ การปรับ ผิวให้หลอดไฟมันตรงนะครับ สักพักหนึ่งมาเช็คกันใหม่นานเห็นไหม หลอดไฟมันเริ่มมันแบบ มันตรงแล้วอ่ะมันไม่ยิกขอบแล้วนะครับนี่ เราเช็คแสงเงาด้วยน้ำได้เลยนะครับ เห็นไหมครับจากผิวส้มๆตรงไหนดีนะครับขอเลื่อนหา นี่ จากผิวตรงนี้ ให้เห็น จากผิวลักษณะแบบนี้นะครับจากผิวลักษณะแบบนี้ แล้วก็ตอนนี้เราปรับให้มันเป็นผิวแบบนี้ เห็นไหมครับตอนนี้เรายังไม่ได้ลง กระดาษทรายละเอียดหรือขัดเงา มันก็จะเห็นเส้นตรงนี้ยังขุ่นๆมัวๆอยู่เพราะว่ามันเป็นคลื่นน้ำนะครับ นี่เห็นไหมครับต่อไปเดี๋ยวลงกระดาษทรายเบอร์ 2,000 นะครับผม ทีนี้นะครับเบอร์ 2000 เนี่ย นะครับ เราสามารถขัดกับฟองน้ำได้แล้วนะครับเพราะว่าผิวตอนนี้ผิวมันเรียบแล้วนะครับเบอร์ 2000 เราต้องการให้รอยกระดาษทรายเนี่ยมันไม่หยาบมันไม่กระด้างนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องหาวัสดุที่มันนุ่มนะครับมาขัดเพื่อให้เส้นกระดาษทรายเนี่ยมันดูซอฟต์ดูตื้นนะครับ เพื่อไปสู่งานขั้นตอนขัดสีเนี่ยเส้นกระดาษทรายมันจะได้ไม่คมนะครับคุณผู้ชม ก็ขัดเหมือนเดิมนะครับก็วางแนบๆไปแต่แค่เปลี่ยนวัสดุรองขัดแค่นั้นเองนะครับ หวังอย่างยิ่งนะครับผมว่าคลิปที่ผมทำเนี่ย มันจะสร้างนะครับสร้างประโยชน์ให้กับพี่น้องที่เสียสละเวลามาดูนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับผมเพื่อเอาไปเป็นไอเดียเอาไปเป็นแนวทางนะครับผิดถูกยังไงนะครับก็ กราบขออภัยด้วยนะครับ วอนครูบาอาจารย์นะครับผมว่าผิดถูกยังไง ช่วยกันแนะนำนะครับช่วยกัน ยังไงอะ คอมเมนต์นะครับสร้างสรรค์นะครับไปในทางที่ดีบอกกล่าวตักเตือนนะครับเพื่อจะได้เอาไปปรับปรุงใช้งานนะครับพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับผมบางคนบางท่านเนี่ยมาหาเก็บเกี่ยวประสบการณ์หาความรู้นะครับซึ่ง ก็มาใช้พื้นที่ตรงนี้แหละนะครับมาแอบอ่านคอมเมนต์มา หาประสบการณ์ใหม่ๆนะครับเพื่อจะเอาไปปรับปรุงพัฒนาต่อไปนะครับ อยากให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่แห่งการแบ่งปันนะครับสายงานร่วมอาชีพงานซ่อมสีตัวถังและก็งานขัดเคลือบสีรถยนต์นะครับ พอลง 2,000 เสร็จนะครับด้วยฟองน้ำเสร็จนะครับก็มาขัดแต่งด้วยมืออีกทีนึง ลูบเบาๆผ่านๆนะครับ เพื่อจะเคลียร์หน้าผิว โอเคล้างน้ำออกเช็ดให้แห้งนะครับ เส้นที่พี่น้องเห็นอยู่ตรงนี้นะครับมันแตกต่างกับเบื้องต้นมากเลยนะครับผม พอเช็ดแห้งความเงามันจะหายไปนะครับเมื่อกี้มันเป็นภาพสะท้อนที่มันเกิดจาก น้ำนะครับพอเราเช็ดออกมันจะเหลือเป็นรอยกระดาษทรายเบอร์ 2,000 นะครับ เดี๋ยวผมไปเอาเครื่องขัดมาขัดให้พี่น้องได้รับชมกันเลยนะครับผมว่าขัดออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงไปต่อกันเลยครับ มาต่อครับผมเอาเครื่องขัดมาแล้วนะครับผมเครื่องขัดที่ใช้นะครับควรจะเป็นระบบโรตารี่นะครับผมใช้ตัวเล็กแล้วก็ยาขัดเบอร์ 1นะครับผม ถ้าพี่น้องท่านไหนสนใจเครื่องขัดและยาขัดนะครับผมหาลิงก์แนบไว้ในใต้คลิปนะครับไม่ใช่อย่างนี้อย่างนั้นนะครับพอขัดเสร็จนะครับก็มีพี่น้องถามนะครับผม ขอลิงก์เครื่องขัดหน่อยครับชี้เป้าเครื่องขัดหน่อยครับชี้เป้ายาขัดหน่อยครับผมนะครับต้องมาไล่ตอบคอมเมนต์เหล่านั้นนะครับมันก็เสียเวลาทั้งสองฝ่ายเพราะฉะนั้นนะครับ ผมทำคลิปเสร็จนะครับผมก็หาลิงก์แปะไว้ให้เลยนะครับผมสนใจไปหาเลือกกดสั่งซื้อกันเองได้เลยนะครับสำหรับยาขัดและเครื่องขัดนะครับ ก็ขัดนะครับผมเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องตัวเล็กสปาร์ต้าผมเอาไว้เก็บงานนะครับผมเอามาขัดพื้นที่เล็กๆตรงนี้ให้พี่น้องได้รับชมกัน ก็ใช้ได้นะครับใช้งานได้สะดวกเลยทีเดียวนะครับราคาก็ ถือว่าถูกมากตอนนั้นที่ผมเคยซื้อเครื่องตัวนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าเลย นะครับแต่ตอนนี้นะครับผมอยู่ประมาณ 3,000 กลางๆหรือ 4,000 ต้นๆนี่แหละนะครับ ผมได้มาเนี่ยในราคา 4,100 บาทนะครับก็ ในแอปส้มนั่นแหละนะ อันนี้ผมจะขัดให้พี่น้องได้ดูพอสังเขปนะครับคร่าวๆนะครับผมว่าหลังจากการขัดด้วยกระดาษทรายปรับผิวแล้วมาขัดเงาดึงกลับขึ้นมาเนี่ย มันจะได้ผิวแบบไหนนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผมมันจะได้ภาพสะท้อนแบบนี้เลย นะครับ เบื้องต้นเนี่ยครับเราต้องขัดปรับเส้นหลอดไฟที่มันส่องกระทบลงมาก่อนนะครับผมให้มันได้ภาพชัดเจนขึ้นมาก่อนแล้วก็มาไล่ขัดเงาด้วยการขัดยาเพื่อจะลบเส้นกระดาษทรายมาเทียบกันกับฝั่งนี้ นี่ครับ ผิวเดิมนะครับผิวเดิมจะเป็นอย่างนี้ แล้วสุดท้ายแล้วเราขัดกระบวนการต่างๆผ่านมานะครับ มันจะได้ผิวแบบนี้ ขั้นตอนกระบวนการทั้งหมดนะครับรวบรวมไว้ให้ดูในคลิปนี้แล้วนะครับผมจะไม่ตัดต่อออกทั้งหมดเลยนะครับที่พูดมาเนี่ยใช้เวลาร่วม20นาทีแล้ว เห็นไหมครับช่างกอล์ฟยังไม่ไปจากฝากระโปรงเลยนะครับทำงานควบคู่กันไปนะครับผมเนี่ยทำพื้นที่ตรงนั้นแค่นิดเดียวเองนะครับผม ดูช่างกอล์ฟนะครับ ฝากระโปรงเดียวนะครับผมเราเคยทำงานร่วมกันในฝากระโปรง พ่นใหม่ ขัด2คนในการลงกระดาษทรายนะครับปาเข้าไป3ชั่วโมงนะครับแค่ลงกระดาษทรายแล้วทำงาน2คนด้วยนะครับในการปรับกระดาษทรายแบบนี้ก่อนที่จะไปปรับขัดสีนะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับพี่น้องนะครับไม่มากก็น้อยนะครับผม ถือว่าเป็นการมาร่วมแชร์แบ่งปันประสบการณ์ งานขัดเคลือบสีนะครับย้ำนะครับผมว่าอันนี้คืองานจริงนะครับโจทย์งานลูกค้านะครับผมต้องการผิวแบบนี้เท่านั้นช่างหนุ่มสวัสดีครับ